แกะกล่อง gadget IT สุดฮิตคัดแล้วคัดอีกว่ามันเป็น
ใช่
ของสุดฮิตของขายดีของมันต้องมี
ทำให้การ work from home ของทุกคนน่ะ happy มากขึ้นเพราะเวลาที่เรา
ใช่แล้วค่ะแล้ว
work from home บางทีมันก็ร้อนๆหนาวๆเคยเจอป้าแบบเปิดกล้องหนึ่งแล้วก็คือแบบหัวฟูๆตอนเช้าไม่ได้
อ๋อ
เราอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลา ผิวหน้าเราก็ขาดความชุ่มชื้น ถ้าอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ you จะไม่เหงาเพราะ you มีกระบองเพชรเว้ย แกะกล่อง gadget IT สุดฮิตราคาเริ่มต้นหลักสิบ
เออเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวฟังบูริเย่แล้วของอะไร1 2 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใหม่ลดาค่ะ
มีร่าลดาค่ะ
สำหรับวันนี้เนี่ยแปลกหูแปลกตาแปลกที่ไปนิดนึงเพราะเราจะชวนเพื่อนๆมา unbox with me กั
ใช่ค่ะ
น
ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะที่เราสองคนอยู่ด้วยกันแล้วไม่ได้ใส่หน้ากากเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยตัวติดกันตลอดเลย
ใช่ ก่อนมาถ่ายเนี่ยเราก็ทำการเสียสละพลีชีพตัวเองด้วยการแยงจมูก
แยงจมูก
เราจะมาทำสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นในลดาแน่นอน
ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยช่องเราเนี่ยเขาจะ unbox พวกมือถือหรือว่าอย่างพี่ออยเคย PlayStation 5 มาแล้ว
ใช่แต่ว่าไม่เคยมาแกะกล่องอะไร จุกจิกน่ารักแบบนี้แน่นอน ซึ่งของที่เราเลือกมาวันนี้เนี่ยเราก็คัดแล้วคัดอีกว่ามันเป็น
ใช่
ของสุดฮิตของขายดีของมันต้องมี
ทำให้การ work from home ของทุกคนน่ะ happy มากขึ้น
ใช่แล้วค่ะแล้วราคาเนี่ยเริ่มต้นแค่หลักสิบเอง
ถ้าอยากดูแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าของทั้งหมด 10 กล่องของเราจะเป็นยังไงใช้จริงหรือว่าใช้ไม่ได้ไปดูกันค่ะ
เลยค่ะ ใครเปิดก่อนพี่ใหม่
ปังฉุบมา
โหเด็กมากบอกยิงชุบ
<laughs> คือต้องชนะแล้วนะ
มา
ยินยาวปากกระเป๋ายิงฉุบวายใหม่เริ่มก่อนเหรอ
ปากกระเป๋ายิง ใช่มา
เอาใหม่เริ่มก่อนกล่องนี้
อ่าได้
อันนี้ก็คือจำไม่ได้นะว่าเป็นอะไรเดี๋ยวลองแกะดู
ใช่เอาจริงๆว่าพี่ใหม่มีล่าสั่งมาคือลืมแล้วว่าสั่งอะไรบ้างอะ
จริง
อะไรอ่ะ
อะไรนี่
เฮ้ย
แป๊บนึง ไม่สั่งสีขาวไปไม่ใช่หรอ นี่ไม่สั่งสีขาว
จริงเหรอ
จริงด้วยกล่องแรกก็คือพังบูริเย่คืออันเนี้ยมันคือเครื่องที่แบบเวลาเราอยู่ในห้องแอร์ work from home ใช่ป่ะเราผิวหน้าเราก็ขาดความชุ่มชื้นร่างกายเราก็ขาดความชุ่มชื้น
อ่ะ อ่า
มันก็คือเครื่องที่แบบใส่น้ำไป
พ่นไอ้น้ำ
160นะทุกคน
โอ้
มาลองดูกันนะคะว่าน้ำจะพุ่งหรือเปล่า
เย่ กด ไปนะมัน
ดูไม่ได้อ่ะดูก่อน ทุกคนโดนแก
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่ไงได้แล้วเฮ้ยนี่ไงได้แล้ว
แก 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 อะไรอะทำไงอะ
ไม่รู้กดปุ่มนี่ไง
ใช้ได้แล้วค่ะเขาบอกว่าใส่น้ำหอมๆได้แต่เราไม่มีไง
อ่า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 
ก็คือดีแล้วจริงๆไฟมันเปลี่ยนสีได้
อ่ะสรุปมันมีไฟไหม
มันมีไฟเขาบอกว่าไฟมันเปลี่ยนสีได้ มีไฟ
มันมีไฟแบบ
มีไฟ ไม่เห็นนิดนึงโอเคก็ใครที่แบบอยู่บ้านอยู่ห้องแอร์ก็แนะนำซื้ออันนี้
นิดนึงไม่เห็น อ่า
ควันพุ่งแรงมากอ่ะไปเราปล่อยน้องเขาไว้ดีกว่า
มา ได้ของมิล่าเอาเป็นคือลืมแล้วว่าเอาอันนี้กลับแล้วกันเพราะว่ามันเบาสุด
อ่ะได้
ตอนที่สั่งก็คือแบบว่า
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยมันเป็น
เหมือนสมุดเลยอ่ะ มีล่าซื้อสมุดมาทำไม
ปกติเราเป็นสายแบบดูคลิปดูหนังเล่นเกมอะไรอย่างงี้บางทีแบบอยากดูแบบเต็มตาแต่เอาจริงๆป่ะดูใน
อ่ะ
iPad ก็ได้ถ้ามีอ่ะ
ก็คือเราไม่มี iPad ไง อันนี้ก็พุ่งแรงมากนะเหมือนดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างนี้เหมือนเลี้ยงลูกหนึ่งคนแหละ
มันก็จะดู
อะไร
มันแอบแบบว่านี่ไง
iPad อ่ะ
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 มันใหญ่ขึ้นมากเอ้ยใหญ่ขึ้น
มันใหญ่
มาไหนลองดูซิ ก็ดูกว้างขึ้นนะ
แป๊บนึงแต่มันไอเนี้ยมันเบลอร์
ให้ดูนะอันเนี้ยแบบว่าโทรศัพท์มันจะอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ย
อ่ะ แต่มันเบลอร์อ่ะคือกระจกมันเป็นวงกลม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 อย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นแบบ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ยาเสียวป้า นี่ไม่เสียวป้าให้ดูแบบอันนี้แบบอย่างงี้
อ่ะ อ่ะ
อันนี้ก็แบบอย่างงี้
อ่ะ
ก็โอเคอยู่แหละ40 บาท
กล่องต่อไปของใหม่เป็นแบบถุงๆบ้าง
ดูด
อ๋อ
ี
อันนึงอ่ะเป็นลำโพงเวลาเราอยู่บ้านใช่ปะเราก็ต้องแบบมีอารมณ์สุนทรีนึกออกไหมแบบอยู่ในห้องน้ำอะไรเงี้ยก็ต้องร้องเพลงมันกันน้ำได้แล้วเขาก็แบบมีจุบๆอะให้ไปติดที่ผนังในห้องน้ำแล้วเวลาอยู่ในห้องน้ำใช่ปะจะมีแต่ลำโพงมันก็ไม่ได้ไงเราก็ควรที่ต้องพกโทรศัพท์เข้าไปในห้องน้ำเราก็เลยสั่งอีกอันนึงมามันก็คือกล่องที่แบบเราเอาไปติดบนผนังเหมือนกันใช่ปะเราก็เปิด
แน่นอน ลองเพลง มันจะ
เราก็ใส่โทรศัพท์เข้าไปเราก็ปิดฝา แล้วความเจ๋งก็คือยูยังสามารถเข้าดูทูแล้วก็กดแบบกดเปลี่ยนเพลงได้กดนู่นนั่นนี่ได้
คุยดีอ่ะอยากได้บ้างอ่ะ
ใช่มันน่ารักมากมิล่ามันคือของที่ควรจะต้องมีแล้วก็ที่ซื้อร้านนี้นะเหตุผลหลักๆก็คือ แถมสติกเกอร์
โอ้ มันมีสติกเกอร์ด้วยอ่ะเตี่ยคือแบบ
คือมัน cute
น่ารัก
น่ารักสุดราคาอยู่ที่229 บาทแต่ว่าอยู่ได้2อันเลยปกติอันนี้มันจะขายประมาณแบบ8999
เอาจริงๆแบบแปะห้องครัวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะผนังไม่ได้เป็นวอลเปเปอร์
ดีปะ ใช่แบบน้ำมันกระเด็นต้องดูสูตรแล้วก็แบบไม่รู้จะเอาโทรศัพท์เอาไว้ไหนแล้วน้ำมันก็กระเด็นปะแล้วก็มีอันนี้ไงน้ำมันไม่กระเด็น
ที่ ก็ได้อยู่อันนี้ถือว่า work นะคะ
เพราะว่าซื้อแยกมันแบบไม่ถึง100อันเนี้ยแต่พอเราซื้อคู่ไงมันเลย200
ใช
อ่ะปะงั้นเราไปต่อกันที่กล่องที่
่ สองของมิลาค่ะ
ค่ะ โอเคอยู่
เอากล่องนี้ละกัน
แต่เขาให้ใหม่มาพิเศษค่ะ
อันนี้นะคะเป็นชิ้นที่2ของมิลานั่นเองก็คือเป็นเครื่องนวดหัว
น่ารัก
มันน่ารักนะ กดที่จมูกป่ะ
เออมันก็สั่นดีนะ
ยังอุ้ยขยับแล้วขยับแล้ว
อ่ะ เอ้ ยเหมือนอะไรเลยอะ <laughs> เหมือนไส้เดือนนะ นะคะ
เรามีแขกรับเชิญนะคะ
เอออะไรอะอะไรขนาดนั้นอะ เป็นไง
จักรจี้แต่ก็ได้
มันเจ็บนิดนึงปะเหมือนเอาทุเรียนมาถูหัว
เฮ้ยแต่มันก็ โอเคอยู่นะ เขาว่าราคา 1,000 แต่ว่าเขาลดราคาเหลือ 399 ลดแรงมาก อันนี้ชิ้นต่อไป
ชิ้นนี้ที่เราซื้อมา
อะ
นี่ ดูดีปะเกิดมันคือหวีทุกคน แต่เนี้ยเป็นหวีที่มันสามารถทำให้ผมเราตรงได้ เคยเจอปะแบบเอาน้องใหม่ว่า meeting มาเอาเปิดกล้องหนึ่งหัวฟูๆตอนเช้าไม่ได้
อ่า
แล้วก็แบบหยิบหวีอันนี้มา เสียบกับ power bank แล้วก็เปิดเครื่อง
อ่า แค่นี้เหรอ
ไม่ แป๊บนึงไฟอ๋อนี่มันปรับไฟได้นี่ไง
อ่า
คือมันก็อุ่นๆอยู่นะ
ได้ปะ
แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนเท่าเครื่องหนีบผมอะ
ไม่ค่อยร้อนอ่ะ
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ได้ปะแต่ว่ามันรู้สึกไหมว่าผมมันเรียบ
ไม่อะแต่หมายว่ามันไม่ work อะ
ๆมิล่าก็ว่ามันไม่ work อ่ะ
คือมันไม่ work เอาหมายสรุปว่าให้มันไม่ work เพราะว่ามันเบาอะ
อ่ามัน
คือความร้อนมันน้อยอะ bye อะขอมิล่าก่อน
อันนี้น่ะ เขาไม่ได้ใส่กันกระแทกมา
อะ ฟังว่า
ของมันจะพังไหมอ่ะ
อะไรอะ
มันคือปืนนวดไว้แบบนวดหลังอะไรเงี้ย แต่เอาจริงนะ
ยิ่งใหญ่มากอะ
มันหนักมากสมมตินะเอามานวดไหล่อ่ะ
เราคืออะไรแต่ไปหมด
แล้วปวดแขนไปด้วยอ่ะ
แป๊บนึง
มันดูเจ็บอ่ะ
เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดิ
เอานุ่มๆก่อนอันนี้ดูนุ่มๆ
นุ่มแล้วเหรอ
โอ๊ย จักรจี้อ่ะ294 บาทเข้าสู่ช่วงนวดนะคะกับหมอนวดมิล่าหมอเก๊
โอ้ยขนลุกคืออันเนี้ยมันยังเป็นกลมๆยังโอเคนะแต่ถ้าเนี้ยเหมือนโดนระเบิดทิ่มอะ
อันนี้เหมือนลูกกระสุนน่ะ
เอ้ยแต่หมายว่าอันนี้เบากว่าที่แล้วนะเอาจริง
จริงเหรอทำให้หน่อย
เนี่ยเหมือนหมอนวดเอามือมากดอะ แบบนึงหัวมันหลุดไปแล้ววะ
อ้าว ก็พอได้ในแบบราคาเท่านี้แต่ว่า
พอได้
มิล่าว่าไอเนี่ย
หนัก
มันหนักไป
อ่ะมาต่อของต่อไปกันดีกว่า
มา ไปอย่าง
อันนี้เป็นเหมือนของมิล่าเลยที่แบบใส่แค่ปอแปะมา
ปอแปะปอแปะ
ที่มันเป็นเม็ดๆเอาไปใส่น้ำแล้วมันระเบิดปะ
น้ำมันเลยปอแปะแห่ เดี๋ยวก่อน เราขำอะไร
อันนี้เคยไหมคะเวลาที่เรา work from home แล้วเนี่ยบางทีมันก็ร้อนๆหนาวๆหรือบางทีเปิดแอร์มาทั้งวันแล้วเนี่ยเราก็เปลืองค่าไฟใช่ไหม
เอ้ย มันดูเก่ามากเลยอะมา
มันคือแอร์ทุกคน
เขาบอกว่าต้องใส่น้ำลงไปนิดนึง
เขาให้ใส่น้ำแข็งลงไปแล้วมันก็จะแบบเป็นน้ำเย็นน่ะ
เอาจริงมันน่ารักมากเลยนะแบบมันเล็กๆเนี่ย
เห็นปะเราเมื่อกี้มาบอกว่ามันดูเก่าคืออะไรอ่ะทำไมมีรูปไฟอ่ะคืออะไรใครรู้บ้างอ่ะ เปิดไฟได้เหรอ
ใครรู้บ้างมีอยู่เราสองคน โอ้ยเย็นน่าชอบ
มันเย็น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 นะคะนี่ผ่านนะคะถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาแอร์แนะนำเจ้าเครื่องนี้140 บาทน่ารักปุกปิกอันนี้คือกล่องรองสุดท้ายของมิลาแล้วนะ
ลืม เมื่อกี้แอร์อันนี้พัดลม
อ่ะ
มันเหมาะกับการแบบพกไปข้างนอกสมมุติออกกองไปถ่ายงานข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย อากาศมันร้อนแล้วก็ใส่หน้ากากถ้าเกิดว่ามีพัดลมห้อยคอเนี่ยเลยรู้สึกว่า
อ่ะ ก็คงจะดีนะ
มันจะช่วยเรามากเลย มันจะมีแบบระดับตรงนี้มีทั้งหมด3ระดับ เอาหน้ามาพี่ใหม่ออก
โอเคอยู่
เย็นเย็นมาก
เย็นใช่ปะ
เย็นถ้าเกิดว่าเราออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ราคาเนี่ยอยู่ที่165 บาท จริงๆเย็น
โอเคมันโอเค
ที่แบบว่า
แบตจะหมด
เอาแบตจะหมดหรอมีแบตปะ
ไม่มีไม่เป็นไรไปต่อเลยค่ะไปต่อที่กล่องต่อไปก่อนที่แบตเราจะหมดนะคะกล่องสุดท้ายของใหม่แล้วกล่องสุดท้ายของใหม่แล้วนี่นะคะคือกล่องสุดท้ายของใหม่เอ
ก็คือไม่ชาร์จแบตหรอ น่ะ
ง ไม่รู้จักกระบองเพชรคืออันนี้เป็นของดังใน TikTok ที่แบบเขาบอกว่าถ้าอยู่บ้านคนเดียวอ่ะอยู่จะไม่เหงาเพราะอยู่มีกระบองเพชรเว้ยแต่ว่า น้องยังใช้เวอร์ชันถ่านอยู่อ่ะฉันไปหาถ่านก่อนอ่ะมิล่าแกะกล่องสุดท้ายก่อน
มีหรอ
ไม่รู้ไปหาก่อนมิล่าแกะกล่องสุดท้ายไปก่อน
ไหนบอกว่าจะ unbox ด้วยกันไงหายไปเลย
unbox ด้วยกันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้ทายว่าคืออะไร อันนี้คือสั่งมาเอาใจพี่ใหม่เลยนะ อันนี้คือเอาใจจริง เพราะว่าพี่ใหม่อ่ะบ่นว่าช่วงเนี้ยอยู่แต่บ้าน เล็บฉันแบบว่าไม่สวยเลย
โอ้ยดูดีมาก
มิล่าอะไรสั่งเครื่องทำเล็บ
ปังมากแม่ กล่องสุดท้ายก็คือเครื่องทำเล็บเลยในขณะที่ฉันเป็นกระบองเพชรร้องเพลง
โอ้ยเขาให้สีทาเล็บมาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ยอันนี้สีทาเล็บทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
ฮัลโหล
เฮ้ย
สวัสดีใหม่คนสวย
อะล้อเล่น
ทำไมไทยถึงได้วัคซีน
เออ
สวัสดีค่ะพี่เฟิร์น
เขาเต้นยังไงอ่ะ คนที่เหรอ
เขาบอกว่าเปิดได้180เพลง
จริงปะเนี่ย ดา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  ราคาเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย
แพง
คือมิล่าเห็นคนแบบว่าเล่นในแบบโซเชียลเยอะมากเลยนะแบบว่า
239แต่จริงๆมันมีร้านถูกกว่านี้แต่ว่ามันต้อง pre-order นานซึ่งเราเป็นคนรออะไรนานๆไม่ได้
อืม
น่ารักอ่ะน้องน่ารักเอาตั้งน้องไว้ตรงนี้
เอา อ่ะ
น้องดูมีประโยชน์ขึ้นมาละ เป็นแบบไมโครโฟนสวัสดีค่ะเคยดู VR So ปะที่เป็นเป็ดแต่ว่าลดาเป็นกระบองเพชรอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ขอ3คำให้กับตัวพี่หน่อยค่ะขอ3คำอะไรก็ได้หน่อยค่ะ
เออ พูดน้อยๆ มันไม่ยอมพูดตามอ่ะหรือว่าเขาไม่โอเคกับคำเมื่อกี้หรอ
ใช่ลองชมว่าพี่ใหม่น่ารักอย่างเงี้ยมันพูดตามเลย
พี่ใหม่น่ารัก โอเคพอ
เห็นไหม ดังนั้นเราไปที่เครื่องต่อไปของเรากันเลยนะคะอันนี้ช่วยแนะนำถึงของสิ่งนี้หน่อยนะคะคุณมิร่าลดาคะว่าเพราะอะไรคุณถึงซื้อสิ่งนี้มาเล่นกัน
เอาจริงๆเป็นหลักอ่ะเพราะว่าเห็นพี่ใหม่บ่นว่าแบบอยากทำเล็บก็เลยสั่งแค่นี้เองมีล่าไม่ได้เปิดเตือนใช่ไหมแม่ค้าก็ทักมาว่าจะเอาเล็บสีอะไรดีคะแล้วเราก็ไม่ได้ตอบเขาก็เลยเลือกสีมาให้เลยหลายสีมาก นี่
เฮ้ยมีกี่กล่อง
มันเยอะมาก570 บาท
570 ได้ทั้งหมดนี้ในราคา570อ่ะดูดิมีอันนี้1อัน
ใช่
แล้วก็มีอันนี้ให้อีก
ใช่แล้วนี้แบบอะไรนะสำหรับอะไรคือไม่ค่อยได้ทำเล็บเลยไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
ก็คือเปิดร้านทำเล็บได้เลยอ่ะ
ใช่
ทุกคนสามารถเข้าใช้บริการนะคะเร่เข้ามาเร่เข้ามาเปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องติดแล้ว
น้องทำไงก่อนอ่ะ
มันต้องหายนี่เมื่อกี้ที่ใหม่บอกไงอะไรนะที่มันเป็นเบสอะเบสอยู่ไหนอะ
พี่ใหม่มันรวมกันหมด
เมื่อกี้ใหม่เอาไปวางไว้ไหนการที่เรามีเครื่องทำเล็บเจลอยู่ที่บ้านอะคือสวรรค์เลยนะมือใหญ่จังวะ
อืม <laughs>
อีก56วินะคะทุกคน งั้นระหว่างที่เราเข้านะคะเราก็มา
พูดถึงของที่สั่ง
ล่ำราพูดถึงของที่สั่งกันก่อน
พี่ใหม่อะชอบชิ้นไหนมากที่สุด
กระบองเพชรอะชอบที่สุดเพราะว่ามันน่ารักแต่ถ้ารู้สึกว่ามันใช้งานได้อะลำโพงกับไอ้ที่ติดอันเนี้ยดูเจ๋งอะมันใช้งานได้จริงอะ
อืม ก็คือชอบสติกเกอร์
ชอบอันนี้ชอบอันนี้นะคะยกให้เป็น number one ของเราเรามีล่าล่ะต้องเลือกหนึ่งอย่างค่ะ
เอาจริงชอบพัดลมสุดมันน่าจะเอาไปใช้งานได้เยอะสุดสำหรับมิล่านะคือเวลาเราจะสั่งของอะไรอะค่ะเราต้องคิดดีๆว่าแบบระยะเวลาในการส่ง
ใช่แล้วก็เวลาจะสั่งก็อย่าเลือกแต่ร้านที่ถูกที่สุดนะทุกคนเพราะว่าร้านที่ถูกที่สุดอะบางทีมันหลอกดาวให้ทุกคน
จริง
ดูรีวิวกันก่อนเอาร้านที่แบบขายได้เยอะๆอาจจะแพงกว่ากัน
จริง เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ทุกคนมาคอมเมนต์ดีกว่าว่าเคยสั่งอะไรอะแล้วมันเฟลสุดๆอะแบบมาเล่าประสบการณ์ให้พวกเราหน่อย
ใช่ มาเล่าประสบการณ์ก็คอมเมนต์มาเล่ากันนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบอะไรในนี้มากๆเลยเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าใครโดนเราป้ายยาชิ้นไหนไปก็คอมเมนต์มาบอกกัน
ได้เลยมิล่าคอมเมนต์หนึ่ง
มาสำหรับวันนี้เนี่ย มิล่าคอมเมนต์หนึ่งใหม่คอมเมนต์หนึ่งฟังดูให้เราด้วยสำหรับวันนี้เราก็แกะกล่องกันมาประมาณนึงแล้วแหละก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขที่ได้อยู่กับเราสองคนนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหรือว่าอยากให้มี EP 2 ก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนเปิด
ต้องขอตัว
ลาไปก่อน
ขอให้ทุกคนมีความสุข
และสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ลูกคอหน่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ได้ค่ะ